รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรคเทคนิคชะลอวัย ช่วงสุขภาพดีสร้างได้โรคมะเร็งปากมดลูกคัดกรองก่อนรักษาเร็วดีอย่างไรห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมออาการหัวใจเต้นผิดจังหวะบ่งบอกถึงสุขภาพในด้านไหนถ้าปล่อยไว้จะดีจะแย่แค่ไหนติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม รา ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
รอบรู้สู้โรควันนี้ จะมาบอกข่าวดีเทคนิคการชะลอวัย ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ย พอถึงอายุ จุดหนึ่งเนี่ยฮอร์โมน กลุ่ม เอสโตรเจนกับแอนโดรเจนเอสโตรเจนคือฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันจะลงในผู้หญิงแอนโดรเจนฮอร์โมนเพศชายก็จะลงในผู้ชายในผู้หญิงเนี่ยมันจะลงตั้งแต่อายุ 40 ก็เริ่มจะน้อยลงแล้วนะฮะจะทำไงให้ เลื่อน ขยายทำให้การหลั่งเอสโตรเจนยังมีได้ไปเรื่อยๆด้วยกันบัญญัติ9ประการที่จะต้องทำดูแลตัวเองดีๆนะตามไปให้ทันนะ อันที่หนึ่งก็คือสมอง วิธีคิด ทำไงในแต่ละวันนี้เราจะมีแต่ความสุขตื่นเช้ามาคิดเรื่องดีๆ3เรื่องที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นที่จะไปทำวันนั้นที่ไปช่วยคนอื่นไปให้ทำทานไปไหว้พระถือศีลตื่นมาคิดฝึกไว้อย่างเงี้ย3เรื่อง อันที่2ต้องลดความอ้วนเพราะความอ้วนเนี่ย มันจะทำให้เส้นเลือดไหลเวียนไม่ดีอุดตันการสร้างฮอร์โมนที่กล่าวถึงก็น้อยลงตามไปด้วยลดน้ำหนักซะก็จะทำให้การชะลอวัยเนี่ยสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นข้อที่3งดของหวานทุกชนิดน้ำอัดลม กาแฟเย็นชาเย็น ชาไข่มุกเพราะน้ำตาลเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดมันอักเสบแข็งตัว หน้าเหี่ยว ผิวหนังแย่ ข้อที่4หลีกเลี่ยงหรืองดได้งดเลยนะของทอดทุกชนิดเลยนะ เพราะว่าของทอดเนี่ยมีสาร เกิดจากการทอดซ้ำเนี่ยกระตุ้นให้เซลล์ตายเซลล์แก่เป็นมะเร็งด้วยข้อ5เนื้อจะต้องกินให้เพียงพอเนื้อสัตว์เพราะว่าพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อจะเหี่ยวลงนะ โปรตีนที่ดีก็คือจากไข่ดีที่สุดเลยลูกละ5กรัมวันละ2ลูกก็10กรัมแล้วปลาเอาไก่ก็ยังพอไหวเรางดการกินอาหารจากเนื้อสัตว์ ที่เลี้ยงลูกด้วยนม เพราะว่า เนื้อเขาจะมีไขมันเยอะแล้วยังมีสารพิษจากการที่เราเลี้ยงมันแบบ สมัยใหม่นี้ด้วย ย่อยยากด้วยนะ อันที่6กินผักผลไม้โดยเฉพาะน้ำมันมะพร้าว ซึ่งมีเอสโตรเจนไฟโตเอสโตรเจนอยู่เยอะ7ถ้าแป้งก็ต้องกินแป้ง จากข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีตไขมันเชิงซ้อนนะข้าวไรซ์เบอร์รี่8ออกกำลังกายให้ได้วันละ30นาทีอันนี้ชะลอวัยแน่เพราะว่าหลังจากออกกำลังกายแล้วฮอร์โมนเอสโตรเจน เอนโดรฟิน มันจะออกมาเยอะข้อ9นอนหลับพักผ่อนที่เต็มที่อย่างน้อยต้อง6ชั่วโมงนะคนสูงอายุนะถ้าจำเป็นต้องตื่นมากลางดึกห้ามเอามือถือมาดูเด็ดขาด เพราะว่าจะกระตุ้นให้ตื่นแล้วนอนไม่หลับ ก็โดยสรุป1คิดบวก2ลดความอ้วน3กินน้ำตาลให้น้อยที่สุด4ไม่กินของทอดของมัน5หลีกเลี่ยงเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อสัตว์ใหญ่ที่เป็นเลี้ยงลูกในนม6กินผักผลไม้ให้เพียงพอครึ่งหนึ่งของทุกอย่างในวันนั้น7ถ้าเป็นข้าวก็เอาข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือโฮลวีตแป้ง8ออกกำลังกาย30นาที5วันต่อสัปดาห์9นอนพักผ่อนให้เพียงพอตั้งแต่4ทุ่มเป็นต้นไปถึง6ชั่วโมง อย่างนี้ก็จะทำให้ท่านแก่ช้า แล้วไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยก็สุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย บีบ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  QP มาโย บีบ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  QP มาโย QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เรามาพูดถึงเรื่องของมะเร็งปากมดลูก ป้องกันไว้ดีที่สุดเรื่องนี้คุณหมออาสาธีระนวกรรม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการบริษัทมิตรไมตรีการแพทย์จำกัด คุณหมอจะมาร่วมพูดคุย คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับ
คุณหมอพูดคำว่ามะเร็งก็น่ากลัว แล้วโดยเฉพาะสาวๆวันนี้เราพูดถึงมะเร็งปากมดลูก คุณหมอคะ ไปที่สาเหตุกันก่อนเลยไหมคะ
อ่าอย่างนี้
สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ต้องบอกเลยว่ามะเร็งปากมดลูกจริงๆเป็นมะเร็งของสุภาพสตรีที่พบเป็นลำดับต้นๆนะครับเนาะแล้วก็มะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้ตรวจคัดกรองได้เนาะแต่ทีเนี้ยเรื่องของสาเหตุนะครับผมหลักๆเลยมันจะมีตัวเชื้อ
อืมค่ะ ค่ะ
HPV นะครับเนาะก็เป็นเชื้อไวรัสที่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เซลล์บริเวณปากมดลูกมันเกิดความผิดปกติแล้วก็กลายเป็นเซลล์มะเร็งได้นะครับเนาะ
อืม ค่ะ อ๋อก็คือว่าผู้หญิงเรามีโอกาสที่จะเป็น เรื่องของมะเร็งปากมดลูกได้ถ้าสมมุติไอ้ตัวอะไรนะ
ตัว HPV นะครับ
HPV นี่ผิดปกติใช่ไหมคะคุณหมอ
คือต้องบอกว่าตัวเชื้อ HPV มันจะติดต่อผ่านทางการมีเพศสัมพันธ์นะครับเนาะ
อ๋อค่ะ
เวลาที่มันมีเชื้อเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เซลล์มันเกิดความผิดปกตินะครับเนาะแล้วก็กลายเป็นเซลล์มะเร็งได้
อืม ค่ะ
ดังนั้นก็มันก็เลยจะเกี่ยวเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เป็นหลักครับผมสำหรับสาเหตุ
อืมสาเหตุนะคะก็คือ
อืม
ใครที่ฟังแบบนี้แล้วคุณหมอดิฉันมีคู่ค่ะดิฉันจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูกไหมยังไงคะคุณหมอต้องแยกแยะยังไง
ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าจริงๆมันต้องอาศัยประวัติความเสี่ยงนะครับเนาะ
อืม
ประวัติแล้วก็อาการที่บ่งชี้เนาะทีนี้ต้องบอกว่าอาการของคนที่เป็นเรื่องของมะเร็งปากมดลูกครับผมก็จะมาด้วย4อาการ
ค่ะ ยังไงบ้างคะ
เนาะ อันแรกเลยคือเรื่องของประจำเดือนที่ผิดปกติ
อืม
ผิดปกติเนี่ยผิดปกติในรูปแบบเลยมามากมาน้อยมากระปิดกระปอยหรือบางคนที่เป็นหมดประจำเดือนไปแล้วอยู่ดีๆมีเลือดประจำเดือนออกมาใหม่อันนี้ให้พึงสังวรไว้เลย
อืม ค่ะ
อันที่2ก็คือเรื่องของตกขาวที่มีผิดปกติครับผมอาจจะมีกลิ่นเหม็นมากๆมีกลิ่นลักษณะเหมือนเหม็นเน่าหรืออย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็เป็นอาการที่ต้องเฝ้าระวัง
อืม ค่ะ
อาการที่3ครับผมก็จะมาเรื่องของปวดหน่วงท้องน้อยเป็นแบบเรื้อรังจะไม่ใช่แบบเหมือนปวดท้องประจำเดือนทั่วไป
อืม ค่ะ
แล้วก็4ครับก็คือมีเลือดออกหลังการมีเพศสัมพันธ์ซึ่งเป็นลักษณะที่
อืม
จริงๆอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับเนาะแต่ว่า4อาการเหล่านี้เป็นอาการนำที่ชวนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งปากมดลูกเลยครับผม
ค่ะเรื่องของสาเหตุแล้วอาการแล้วข้อต่อไปล่ะคะคุณหมอ
จริงๆต้องบอกว่าปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้มีเรื่องของมะเร็งปากมดลูกครับจริงๆมีอยู่ประมาณ 4-5 ข้อ
อืม
อันแรกเลยก็คือคนที่เปลี่ยนคู่นอนหลายๆคน
นี่ไงไม่รักเดียวใจเดียวใช่ไหมล่ะคะนี่ <laughs>
นั่นแหละครับผมเพราะว่าจริงๆบอกแล้วครับว่าตัวมะเร็งปากมดลูกเนี่ยสัมพันธ์กับการมีเพศสัมพันธ์เนาะถ้าเกิดเปลี่ยนคู่นอนหลายคู่ก็มีปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งอันที่ 2คือมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่แบบวัยเด็กๆนะครับเนาะยิ่งวัยก็จะยิ่งความเสี่ยงสูง3กลุ่มที่มีการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์แบบซ้ำๆซากๆเชื้อทั้งหนองในแท้หนองในเทียมเป็นโกโนเรียเป็นคลาไมเดียต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงรวมถึงกลุ่มที่มีภูมิต้านทานต่ำเนาะหรือว่ากลุ่มที่
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
มีการสูบบุหรี่อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัจจัยเสี่ยงครับผม
ค่ะคือพูดถึงเรื่องของการคัดกรองผู้หญิงเราก็จะมีความเคอะเขิน
อ่า
มีความอายบ้างนะคะคุณหมอคุณหมอสื่อสารหน่อย
อืม อืม
ทำยังไงดีคะที่จะให้ผู้หญิงเราเปิดใจกว้างขึ้นในการที่จะมาคัดกรอง
อืม ต้องบอกอย่างนี้เลยครับจริงๆมะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งไม่กี่ประเภทที่เราสามารถตรวจคัดกรองได้ตั้งแต่ยังไม่มีอาการหรืออาการแสดงและสามารถป้องกันได้ดังนั้นจริงๆการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกในการเก็บเซลล์บริเวณปากมดลูกเนาะที่ไปส่งแป๊บสเมียร์หรือการตรวจที่ดีขึ้นในปัจจุบันอย่างตัวการตรวจ
อืม
HPV DNA เนี่ยจริงๆเป็นการตรวจตั้งแต่ยังไม่มีอาการหรือเริ่มมีอาการเพียงเล็กน้อยเพื่อที่จะได้นำไปสู่การรักษาที่เหมาะสมหากมีความเสี่ยงนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับอันนี้จริงๆก็เลยแนะนำแล้วก็ต้องบอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับผมก็มีนโยบายเป็นการส่งเสริมการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกสำหรับผู้หญิงวัย 30-60 ปีนะครับเนาะจริงๆก็สามารถเข้ารับบริการได้เนาะ
ค่ะก็คือไม่ได้น่ากลัวใช่ไหมคะคุณหมอ
จริงๆไม่ได้น่ากลัวเลยครับผมคิดว่าจะน่ากลัวต่างหากถ้าเกิดไม่ได้รับการคัดกรองแล้วพบว่าเป็นโรคอันนี้น่ากลัวกว่า
อืม ค่ะคุณหมอ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นล่ะคะคุณหมอเรื่องของการคัดกรองแล้วพอเราคัดกรองแล้วถ้าสมมุติว่ามีภาวะหรือมีโอกาสที่จะเป็นหรือว่าเจอ มีขั้นตอนอะไรยังไงต่อคะ
อย่างที่ผมบอกว่าการตรวจคัดกรองคือการประเมินความเสี่ยงเนาะแต่ถ้าเกิดพบแล้วว่ามีเซลล์ที่ไม่ปกติผิดปกติเราก็จะไปสู่เรื่องของการตรวจเพิ่มเติมต้องเก็บชิ้นเนื้อตรวจต้องส่งทางพยาธิวิทยาเพื่อดูชิ้นเนื้อว่ามีการเปลี่ยนแปลงจริงหรือไม่จริงเนาะเพราะมันจะนำไปสู่การรักษา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทีนี้อย่างที่บอกอะครับผมการตรวจคัดกรองเพียงอย่างเดียวก็เป็นการเฝ้าระวัง
อา
แต่อีกส่วนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับปัจจุบันคือเรื่องของตัววัคซีน
วัคซีนคือการป้องกันนั่นเองนะคะคุณหมอ
ถูกต้องครับผมเพราะว่าจริงๆต้องบอกเลยว่าวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกครับเป็นวัคซีนไม่กี่ชนิดที่เป็นวัคซีนที่ป้องกันแล้วลดความเสี่ยงของตัวมะเร็งได้เนาะ
อืม
มันจะมีทั้ง2สายพันธุ์4สายพันธุ์9สายพันธุ์เนาะแต่ว่าโดยหลักๆของตัววัคซีนก็คือลดความเสี่ยงเกี่ยวกับตัว
ค่ะ
ที่เป็นสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดเรื่องของมะเร็งปากมดลูก
อื
แต่ก็สามารถป้องกันเรื่องของมะเร็งอื่นๆได้เช่นมะเร็งทางทวารหนักนะครับมะเร็งในช่องคลอดนะครับเนาะหรือว่าป้องกันการติดเชื้อบางอย่างได้เช่นเรื่องของตัวหูดนะครับนะในบริเวณอวัยวะเพศถูกต้อง
ม ค่ะ อืม คุณหมอคะในแต่ละปีนี่คือโอกาสที่ จะถามคุณหมอแบบตรงๆเลยว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยรักษาหายไหม
จริงๆต้องบอกว่ามะเร็งปากมดลูกสามารถเฝ้าระวังแล้วก็รักษาได้ถ้าไปในระยะที่เนิ่นๆต้องบอกแบบนี้เนาะจริงๆการรักษามีตั้งแต่การผ่าตัด
อืมค่ะ ค่ะ
การใช้รังสีบำบัดการใช้เคมีบำบัดนะครับเนาะซึ่งการรักษาในแต่ละรูปแบบก็จะขึ้นกับระยะของตัวโรคว่าโอเคมันมีการลุกลามการกระจายตัวไหมแต่อย่างที่บอกครับถ้าเกิดสมมุติเราตรวจแล้วพบว่ามันไม่ได้มีการลุกลาม
อืม ค่ะ
ผ่าตัดเสร็จจบหรือว่าผ่าตัดเสร็จมีการรับเรื่องของรังสีหรือเคมีบำบัดเพิ่มเติมจบอันนี้ก็สามารถรักษาได้แต่ถ้าเกิดปล่อยไว้จนมันลุกลามอันนี้การรักษาก็ทำได้ยากมาก
อืม ค่ะ ค่ะคุณหมอคะช่วงท้ายนี้คุณหมอฝากวิธีการป้องกันหน่อย
อ่า
สำคัญมากๆเลยเรื่องของการป้องกันค่ะ
ได้เลยครับผมเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกเนาะปัจจัยเสี่ยงเนาะไม่ว่าจะคู่นอนหลายคนนะไม่ว่าจะการสูบบุหรี่เนาะการดูแลสุขภาพไม่ดีอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นปัจจัยเสี่ยงทั้งนั้นจริงๆก็รักเดียวใจเดียวเนาะแล้วก็เรื่องของการดูแลสุขลักษณะสุขภาพกายให้สมบูรณ์นะครับเนาะกับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกรวมถึงการรับวัคซีนก็เป็นตัวที่ช่วยทั้งในแง่ของการป้องกันและการเฝ้าระวังไม่ให้ตัวมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันมีการ
อา ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดขึ้นนะครับหรือว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วก็จะได้เข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับ
อืม ค่ะวันนี้คุณหมอมาเล่าให้ฟังคือไม่ได้ให้คุณผู้ชมตกใจนะคะแต่เป็นการเหมือนว่าป้องกันหรือว่าทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งปากมดลูกคือแน่นอนแหละว่าเรื่องมะเร็งมันน่ากลัวแต่จริงๆแล้วมันจะมีสักกี่มะเร็งล่ะที่จะมีวิธีการป้องกันอย่างเช่นฉีดวัคซีนก็ได้
ใช่ อ่า
ให้ความรู้เสริมแบบนี้คัดกรองก็ง่ายแล้วก็เดินมาหาคุณหมอได้เลยโอ้โฮวันนี้สุดยอดมากๆได้ความรู้แล้วอย่าลืมนะคะน้องๆหนูๆระดับมัธยมไปที่สถานพยาบาลใกล้บ้านไปสอบถามเรื่องของวัคซีนแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้จริงๆมันก็อยู่ใกล้เราแต่เราไม่เป็นได้ในอนาคตถ้าเราป้องกันวันนี้ขอบคุณคุณหมออาสามากๆนะคะ
อ่า อ่า ครับผม ใช่ ใช่ครับผม ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
ทำไมต้องหันมาลองรีวองซอยเกิดรีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลือง รีวองซอยเกิดมีไฟเบอร์สูงถึง 7,000 มิลลิกรัมรีวองซอยเกิดให้คุณค่าโปรตีนและกรดอะมิโนหันมาทานรีวองซอยเกิดสิครับ
รีวองที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะกันค่ะคุณผู้ชมมาดูกันว่าอาการแบบไหนสังเกตได้อย่างไร ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมี่คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หัวใจเต้นผิดจังหวะนี่มันคืออาการเหรอคะคุณหมอหรือว่าเป็นโรคหรือยังไง
เป็นโรคครับ เป็นโรค
โรคเลยใช่ไหมคะ
ครับมันอาจจะเป็นคำที่ดูยากนิดนึงนะ ว่าเอ๊ะแล้วจังหวะปกติมันเป็นจังหวะยังไงใช่ไหม
<chuckles> ก็นั่นน่ะสิคะคุณหมอ
ถ้ามันเต้นผิดจังหวะเราไม่เคยรู้ใช่ไหม ผมเชื่อว่าประชาชนไม่รู้หรอกครับว่าหัวใจปกติเราเต้นเป็นจังหวะยังไงบ้างเนาะ
อืม ค่ะคุณหมอ
แต่ถ้าเราเคยได้ยินในหนังเนาะ
อา
เวลาละครเนี่ยมันจะขึ้นกราฟหัวใจมาใช่ไหมครับ เวลาเราดูนะ
ค่ะ
พระเอกนางเอกอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปเยี่ยม
สัญญาณชีพ
มันจะขึ้นมาเป็นกราฟตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ค่ะ
ตึ๊ก
ใช่
ตึ๊กตึ๊ก มันจะเป็นเสียงอย่างนี้ถูกไหมครับ
แต่ถ้าตี๊ดนี่คือไปแล้วนะคะอวสานแล้ว
นะครับ <laughs> จบบริบูรณ์แล้ว
<laughs> ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มันเป็นอย่างนี้
อืม
สม่ำเสมอนะครับ สม่ำเสมอ ตลอดต่อเนื่อง อันนี้ถือว่าหัวใจเต้นเป็นจังหวะปกติ
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แหละครับ ติ๊ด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 
อ
อย่างเงี้ยครับ
ื
มันไม่ใช่ติ๊ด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 
ม
อย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ ถ้าหัวใจเต้นผิดจังหวะหมายความว่าเราไม่เคยไปจับที่หัวใจอยู่แล้วนะ
อืม
ปกติคนเราจับดูว่าการเต้นเป็นยังไงเนี่ย เขาจับจากชีพจร
ค่ะ
ไม่ว่าคุณหมอพยาบาลที่ไหนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเรื่องการจับชีพจรนะครับ
อืม
การจับชีพจรก็คือเอานิ้วนะครับ สัก3นิ้วเนี่ยแหละ จับ ตรงบริเวณข้อมือด้านตรงข้ามของเรานะครับ ตรงบริเวณโคนนิ้วหัวแม่มือนะ
ค่ะ
ตรงบริเวณมาทางนิ้วโป้ง แล้วก็จับอย่างเงี้ยครับ ทำมือโก่งๆนิดนึงแล้วก็จับ มันจะรู้สึกว่าจะมี เส้นเลือดอันหนึ่งนะครับ เป็นเส้นเลือดแดงที่มันเต้นขึ้นมาได้
ค่ะคุณหมอ
พอรู้สึกนะ
ค่ะได้อยู่
ครับนะ จับดูแล้วลองฟังดูซิว่า เอ้ย ลอง จับดูซิสัญญาณมันเต้นตรงจังหวะไหม ติ๊ด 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 นะ มันไม่มีแบบรัวๆขึ้นมาใช่ไหม หรือไม่มีเว้นห่างไปนานใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
เพราะถ้าตรงนี้เราสังเกตตัวเองได้ อันนี้ถือว่าเราจะเกิดประโยชน์มากเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดเรามีปัญหามันเต้นรัวๆ หรือช้าบ้าง เร็วบ้าง ควรจะไปพบคุณหมอ
อืม
เพราะคุณหมอก็จะไปตรวจละเอียดมากขึ้น
ค่ะ
จะไปฟัง เอาหูฟังก่อนนะ อาจจะไปตรวจด้วยคลื่นหัวใจ หรือทำ เอ็กโค เอ็กโค คือการทำอัลตราซาวด์ดูคลื่นเสียงความถี่สูงดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ว่าในหัวใจมีลิ่มเลือดอะไรหรือเปล่า หรือหัวใจมันโตหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วคุณหมอพอสังเกตได้ไหมคะว่าเราจะรู้ได้ไงว่าหัวใจเราเริ่มเต้นผิดจังหวะมันจะมีอาการอื่นๆบอกไหมคะ
ถ้าตัวเรานะถ้าตัวเราเนี่ย
อาค่ะคุณหมอ
อาจจะสังเกตยากแต่มันจะมีอาการที่นำมาด้วยคือใจสั่น
อืม เอาใจสั่นค่ะ
นะครับเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าทำไมอยู่ดีมันจะวูบ
อ้อ
นั่งอยู่ดีทำไมใจมันเหมือนใจมันจะหล่นอ่ะเคยไหมมันจะวูบไป
แป้ว อ้อ
อันนั้นแหละครับส่วนใหญ่ก็คือหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วนะครับหรือบางทียืนอยู่ทำไมมันวูบเหมือนมันมืดไปเลย
อืม ค่ะ
อันนั้นให้สงสัยเหมือนกันครับว่าอาจจะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ
อืม
แต่ก็ต้องระวังครับบางทีเจอจากในคนที่กินชากาแฟได้
อืมอาค่ะใช่
นะครับ เพราะกาแฟมีส่วนในการกระตุ้นหัวใจอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่กินกาแฟมาแล้วอาจจะมีอาการใจสั่นอาจจะเป็นเรื่องปกติหรือบางทีเนี่ยผมจำได้เอาตัวเองเลยนะผมไปซื้อขนมอยู่ชิ้นหนึ่งผมก็ลืมดูว่ามันคือขนมอะไรนะครับ
ค่ะ อ้อ
ปรากฏกินเสร็จโอ้โหชีพจรผมขึ้นเป็น100 กว่าเนี่ย
ค่ะ
ใจสั่นเหงื่อแตกเลยครับดูไปดูมาอ๋อผสมกัญชาครับ
เพราะอะไรคะคุณหมอ อืมอันนี้ก็ต้องระวัง
ผสมกัญชาเป็นขนมผสมกัญชาทำให้ผมอาการใจสั่นรุนแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็มีสารกระตุ้นบางอย่างที่เราจะกินเข้าไปอันนี้ก็ต้องคอยระวังไว้ด้วยก็ต้องช่วยดูไว้ด้วยว่าตกลงใจสั่นจากธรรมดาหรือมันเป็นเพราะสารกระตุ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วภาวะเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะเป็นได้ทุกเพศทุกวัยถูกต้องไหมคะคุณหมอมีโอกาสเป็นได้เหมือนกันสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเหล่านี้มันมีสาเหตุที่เป็นบ่งบอกไหมคะว่าเอ๊ะสาเหตุอย่างงี้พฤติกรรมแบบนี้ทำให้เกิดอาการนี้
ใช่ครับใช่ครับ โอเค
ค่ะ
สาเหตุหลักๆของหัวใจเต้นผิดจังหวะที่เราต้องรีบมองหาก็คือหัวใจเองตัวของหัวใจเองเนี่ยหัวใจบางลิ้นเขาเรียกว่าลิ้นหัวใจแล้วกันนะ
อืม ค่ะ
ปกติหัวใจเวลาเต้นทำงานอ่ะห้องบนห้องล่างต้องเต้นอย่างนี้สลับกันไปบนล่างบนล่างแต่ถ้าเกิดบางทีบนเต้นล่างมันจะไม่เต้น
อืม อ้อ
กลายเป็นว่าบนก็เลยเต้นใหญ่เลยแต่ล่างไม่บีบสักทีนะครับเพราะปกติมันจะต้องบีบไล่สลับกันไปเรื่อยๆหัวใจมี 4ห้องเนาะ
อ้อ ค่ะ อืม ค่ะ
บนล่างบน2ล่าง2อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดบนเต้น พลิ้วอยู่ตลอดเวลาล่างไม่ขยับสักทีก็จะมีปัญหาแล้วครับห้องบนจะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม ทำงานหนักใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันทำงานหนักเหลือเกินแต่ว่าข้างล่างไม่ยอมบีบไปเลยสักทีนะข้างบนก็จะทำงานหัวใจห้องบนก็จะใหญ่โตขึ้น
อืม ค่ะ
ซึ่งโตขึ้นมาเนี่ยต่อมาในที่สุดก็เกิดหัวใจวายทำงานไม่ไหวแล้วแต่ซ้ำร้ายกว่านั้นถ้าหัวใจใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะมีเลือดไปอยู่ในบริเวณหัวใจเยอะขึ้น
อืม ค่ะ
เลือดมันก็จะกลายเป็นคลอตเขาเรียกว่าลิ่มเลือด
อ๋อ
ลิ่มเลือดจะเกิดที่หัวใจห้องข้างบนส่วนใหญ่
ค่ะ
ถ้ามันโตแล้วมันเลือดไปค้างอยู่นานเกิดลิ่มเลือดนะลิ่มเลือดแต่บางทีวันดีคืนดีลิ่มเลือดนี้มันวิ่งขึ้นมาอุดสมองอีก
อืม
ก็กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอีกเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าการที่หัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับมันเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างว่าหัวใจเริ่มไม่ปกติ
อันตรายนะคะคุณหมอ อืม มีปัญหาหรือเปล่าอืม
ควรจะไปพบคุณหมอหัวใจไปอัลตราซาวด์ดูหรือเขาเรียกว่าเอ็กโคดูนะครับควรไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจดูแล้วจะได้เห็นว่าเราควรต้องกินยาละลายลิ่มเลือดไหม
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดหัวใจมันเต้นผิดจังหวะพลิ้วอยู่นานเนี่ยเกิดลิ่มเลือดได้ก็อาจจะต้องกินยาป้องกันไม่ให้มันเกิดลิ่มเลือด
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดริ่มเลือดเดี๋ยววันดีคืนดีมันวิ่งขึ้นมาที่สมองก็กลายเป็นหลอดเลือดสมองอีกนะครับ
ค่ะ คุณหมอแล้วการที่มันเต้นผิดจังหวะสามารถทำให้กลับมาเป็นปกติได้ไหมหรือว่ามียาอะไรสามารถควบคุมอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอ
มีครับ มีครับ เรายังโชคดีที่เราชนะมันนะครับ
<laughs>
เราก็จะมียากินด้วยนะครับ
อืม
ถ้ากินแล้วไม่ดีขึ้นคุณหมอก็จะพิจารณาเขาเรียกว่าใช้ จี้ไฟฟ้าหัวใจ
เหมือนไป
ใช่ครับก็คือจะใช้สอดสายเข้าไปใน
กระตุ้นอะไรอย่างงี้เหรอคะคุณหมอ
เส้นเลือดแดงใหญ่นะครับแล้วก็เข้าไปเพื่อไปจี้ตรงบริเวณที่มันเป็นตัวกระแสไฟฟ้าที่มันเป็นจุดกำเนิดกระแสไฟฟ้าในหัวใจที่มันแปรปรวนไป
อืม ค่ะ
เหมือนกับช็อกมันเบาๆอ่ะช็อกตึ้งให้มันกลับมาเต้นปกตินะครับซึ่งอันนี้ต้องอยู่ในมือผู้เชี่ยวชาญนะครับ
อาไปดูซิ เออ ค่ะ คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะเรื่องของภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะบางคนฟังแล้วคุณหมอมันน่ากลัวจังเลยแล้วตอนนี้ก็คงจะลอง
ครับ จับกันแล้วครับ
ทดลอง <chuckles> ยังไงความตื่นเต้นก็มีผลนะคุณหมอใช่ไหมเออฝากถึงเรื่องนี้เลยค่ะคุณหมอเรื่องของหัว็ใจเต้นผิดจังหวะค่ะ
นะ ใช่ครับ ก ฟังแล้วก็ให้เราได้รู้จักโรคนี้ไว้นะครับไม่ต้องตกใจเกินเหตุนะเพราะตกใจชีพจรก็เร็วขึ้นหัวใจเต้นเร็วขึ้นได้ ทางที่ดีเรามีโอกาสเราก็อาจจะไปเวลาไปพบคุณหมอกับพยาบาลนะครับไม่ว่าจะไปที่ร้านขายยาก็ได้นะผมว่าร้านขายยาเดี๋ยวนี้มีเครื่องวัดความดันอยู่แล้วแล้วเครื่องวัดความดันเดี๋ยวนี้ทันสมัยมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
สามารถจับการเต้นผิดจังหวะของหัวใจได้
มีค่าขึ้นบอกด้วย
เวลาเราวัดไปเสร็จมันจะขึ้นมาเป็นรูปหัวใจ
อืม
นะครับ มีสัญญาณเตือนบอกว่าอันเนี้ยเต้นผิดจังหวะนะอะไรเงี้ยเป็นตัวเตือนเรานะครับแล้วก็เผื่อเราจะได้ไปบอกคุณหมอให้ช่วยเช็คให้ละเอียดอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ อืม
นะแล้วก็คนไหนที่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่แล้วรักษาอยู่แล้วก็ถือว่าดีมากๆแล้วครับอยู่ในมือคุณหมอกินยาละลายริ่มเลือดหรือกินยาควบคุมความดันนะครับแล้วก็พยายามที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอครับนะอย่างน้อยก็ทำให้หัวใจหลอดเลือดมันแข็งแรงนะเพราะฉะนั้นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะไม่ใช่โรคที่อันตรายต่อไปสามารถควบคุมได้ด้วยยาสามารถควบคุมได้ด้วยเครื่องกระตุ้นต่างๆที่สามารถที่จะมาควบคุมการเต้นของหัวใจได้ครับ
ค่ะถ้ารู้แล้วเราไปพบคุณหมอให้คุณหมอรักษาตามวิธีการ
ครับ
ก็สามารถกลับมามีสุขภาพแข็งแรงได้ที่สำคัญพฤติกรรมของคุณผู้ชมเองดูแลตัวเองให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เสมอนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มิลาคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ